เลยนะคะจุดแรกคือที่เจดีย์พระธาตุพังพวนค่ะ
ครับมาถึงพระธาตุพังพวนแล้วครับ
น้ำอบน้ำหอมนะคะทางวัดมีให้บริการอยู่หลายจุดนะคะท่านใดที่มีภาชนะมาจากบ้านมีถังมีขันน้ำมาขอน้ำอบน้ำหอมได้เลยนะคะ
บ้านหนองสองห้อง พระธาตุพังพวน พระบรมสารีริกธาตุ
จะได้ไม่ต้องยุ่งยากกับการใช้ขวดจากทางวัดขอได้เลยนะคะจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับท่านเลย
พระธาตุพังพวน
ส่วนปัจจัยที่จะหย่อนตู้หยอดตู้นั้นก็ขึ้นอยู่กับศรัทธาเช่นกันนะคะท่านใดมีภาชนะมาจะดีมาก
นี่
หรือว่าซื้อน้ำดื่มมากับรถนะคะถึงมือลงมามาขอน้ำอบน้ำหอมจากทางวัดของเราได้เลยนะคะ
ย่างไปนี่ดูนี่มานี่ดูนี่ เอาไปกล้องดู
ขอความเป็นสิริมงคลนะคะให้กับทุกๆท่านกลับบ้านไปหาลูกหาหลานหาคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อายุมากหรือว่าป่วยไม่สามารถที่จะเดินทางมาทำบุญกับลูกหลานได้ก็นำน้ำอบน้ำหอมจากวัดพระธาตุพังพวนของเรากลับไปฝากท่านนะคะก็จะเป็น
ไปย่าง อันนี้เป็นพระธาตุเก่า ยังไม่ ได้บูรณะ
ความสิริมงคลที่นำส่งตรงถึงบ้านนะคะจากวัดพระธาตุพังพวนสัตตมหาสถานหนึ่งในสี่ของโลกค่ะ
องค์องค์พระธาตุ องค์ใหญ่น่ะได้บูรณะแล้วโอ้มี รังผึ้งแม่แม่นห้างเพิงบ้านน่ะ ปูนอยู่เทิงๆพุ่นน่ะ เพราะวันห้างเพิงไหม รังผึ้งรวงผึ้ง ขึ้นไปอยู่สูง
สำหรับการเดินทางเข้ามาในบริเวณวัดพระธาตุพังพวนนะคะก็หลายท่านก็มาจากคนละทิศละทางนะคะเพราะว่ามีทางรถให้เข้ามาอยู่ สองด้านก็คือด้าน ทิศตะวันออกกับด้านทิศตะวันตกนะคะท่านที่เข้ามาทางประตูโขงด้านหน้าก็จะมีที่จอดรถ หลายจุดนะคะบางคนก็เลยเข้ามาข้างในวัดเลยก็มีนะคะเพราะฉะนั้น จุดที่ท่านจะเดินไปถึงบางคนอาจจะไม่เห็นนะคะว่า
โอ้ก่อก่อพระไทร
เราเข้าตรงนี้แล้วอยู่ตรงไหน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สาพญานาคนะคะก็เดินให้ทั่วเดินให้ทั่วนะคะจะได้ ไม่เสียเที่ยวที่มาที่วัดพระธาตุพังพวนของเรานะคะทำบุญสงกรานต์ปีละครั้งนะคะปีใหม่ไทยขอความร่มเย็นเป็นสุขหาท่านและก็ครอบครัวทุกท่านทุกคนค่ะ
แม่ เดินไป เดิน
สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการเป็นเหมือนลักษณะวัตถุมงคลนะคะที่เป็น
หลวงพ่อองค์ดำ
วัตถุมงคล ตรงโดยตรงของวัดพระธาตุพังพวนเรานะคะจะนำไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือในช่วงสงกรานต์
แม่
ก็เรียนเชิญได้ที่วิหารนะคะภายใน
เข้าไปไหว้องค์ดำก่อน
วิหารพระเจ้าใหญ่ก็จะมีวัตถุมงคลนะคะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกนะคะหลายขนาดนะคะ
ฮะเขาไปบูชาดอกไม้ก่อนไป โอ้องค์นี้ก็เป็นเจดีย์เก่า
หลายขนาดนะคะตั้งแต่ ขนาดสำหรับไปเลี่ยมทองนะคะรวมจนไปถึงสำหรับตั้งในรถยนต์นะคะแล้วก็ใหญ่ไปจนถึงขนาดตั้งบูชาที่หิ้งพระนะคะราคาก็ราคาบูชาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ
เป็นอิฐเก่าครับ
เรียนเชิญชมได้นะคะในวิหารพระเจ้าใหญ่
อิฐโบราณ
ข้างเจดีย์พระธาตุพังพวนค่ะ
แผ่นใหญ่ด้วย
สำหรับท่านที่ต้องการถวายสังฆทานกับวัดพระธาตุพังพวนนะคะตอนนี้ ก็สามารถดำเนินการได้เลยนะคะทางวัดก็จะมี พระภิกษุนะคะรอที่จะรับสังฆทานให้ศีลให้พรกับท่านนะคะบริเวณถวายสังฆทานก็อยู่ในวิหารพระเจ้าใหญ่
ขวดธรรมดานะไหม
ข้างเจดีย์พระธาตุพังพวนค่ะ
ขวดธรรมดามีฝาปิดดีๆนี่นี่อย่างนี้นี่
อย่าลืมไปเยี่ยมชมนะคะไปสักการะ
น้ำตรงนี้ อืม
พระพุทธรูปปางนาคปกที่ชื่อว่า
อืม
ปู่มุจลินนะคะซึ่งเป็น
มีฝาปิด
พระพุทธรูปที่เป็นหนึ่งในสัตตมหาสถานของวัดพระธาตุพังพวนนะคะเคียงคู่กับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดหนองคายนะคะก็อย่าลืมแวะเวียนไปจุดนั้นด้วยนะคะน้ำพุเย็นเย็นค่ะ
โอ้ยคืออะไรน้องไปทางนี้
หลายท่านอยากได้น้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะไปเป็นสิริมงคลให้กับบ้านก็เรียนเชิญได้นะคะก็อ่านรายละเอียดต่างๆนะคะว่าสามารถที่จะลงไปได้อย่างไรแบบไหนนะคะอ่านรายละเอียดในจุดต่างๆได้เลย
<laughs> ปวดบ่ นั่น โอ้ย ทำบุญนะแม่ทำบุญ ให้
ถวายสังฆทานด้านในวิหารได้เลยนะคะ
ลูกชายนะฮะ
บูชาดอกไม้นี่ล่ะ
เออ นี่ก็ดอกไม้
อาทุกนั่งเฉยตรงด้านหลัง อยู่นี่อยู่นี่ ไม่รู้เรื่อง โต๊ะหมูอย่าไปยุ่ง เห็นโดนนี่เอง
แม่ แม่
โต๊ะหมู น้อยมาทางนี้น้อยน้อย สมุนสตังค์
นั่นละแล้วดาวเรืองอันหนึ่ง
เฮ้ยยายา ดูใส่ดูนั่น
เออบูชาลูกด้วย
กูคือได้ห้าเมตร กูได้ห้าเมตร เหลี่ยมกูเลย ก็ก็บอกว่า เหลี่ยมกู มึงอะเหลี่ยมกู ที่จริงตอนกูนั้นตอนที่ ตอนน่ะกูเห็นกองใหญ่เลย
บูชาดอกไม้ธูปเทียนครับ
ได้
สำหรับประเพณีสงกรานต์นะคะของประเทศไทยเราจริงๆแล้วสงกรานต์ไม่ได้มีเฉพาะที่
ไปกราบไหว้พระธาตุพังพวน โอ้ของไงแม่แม่ของไง
ประเทศไทยนะคะมีหลายประเทศที่มีประเพณีในลักษณะเดียวกันนะคะแต่ว่าประเพณีสงกรานต์ของประเทศไทยเรานั้นนะคะได้รับยกย่อง
เดี๋ยวเราไปทำบุญเขาก็ไปถวายกัน เดินเดินเดินไปเอา
ให้เป็น
นั่นเดีย
มรดกโลกนะคะจากองค์การยูเนสโก
โอ้ผู้ชายรูปบ่
เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นคนไทยนะคะมีความภาคภูมิใจในความเป็นมรดกโลกของประเพณีสงกรานต์
โอ้
รดน้ำสงกรานต์นะคะอย่างมีความสุขอย่างมีวัฒนธรรมนะคะให้สมกับเป็น
ลืมธูปกับเทียน
คนไทยที่เป็นเจ้าของมรดกโลกอันสำคัญมีหลายประเทศที่ยื้อแย่งนะคะอยากจะได้
อ่า
สงกรานต์เป็นมรดกโลกแต่ ทางองค์การยูเนสโกนั้นมอบให้กับประเทศไทยของเรานะคะ
สมัยใหม่ ครับ
ด้วยการ
เออ
รักษาประเพณีอันดีงามอันสวยงามนี้นะคะไว้ให้ชั่วลูกชั่วหลาน
ลอกขึ้นไปเลยทีนี้เทน้ำใส่ ภาชนะแล้วลอกขึ้นไปส่งข้างบนเลยครับ
หลายๆท่านพาลูกหลานนะคะมาทำบุญมาไหว้พระขอพรนะคะก็เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะ
อืมตกล่อง ตกล่องตกล่อง
วันเที่ยวก็มีวันทำบุญก็มี
อ๊บเออ
มีหลายวันสำหรับช่วงสงกรานต์
อ่าได้แล้ว
นะทำบุญกับวัดพระธาตุบังพวนก็ขอให้
อ้าว
ทุกครอบครัวนะคะร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขมีอำนาจบุญบารมีจากองค์พระธาตุบังพวนของเราปกป้องคุ้มครองทุกทุกท่านค่ะ
ขึ้นไปแล้ว อืม ทั้งเครื่องกับบีบืนด้วยกันนะบางส่ง โอ้ยนู่น โอ้ รถได้ ไม่ต้องขึ้นไปก็สามารถรถ ส่งน้ำลงมาได้ โอ้หัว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  ระวังเด้อ
ไปกราบก่อนแต่นะ น้ำกันไป ไปทำก่อนก็ได้แม่เราไปไหว้พระก่อนไปไป คนน้ำวันแล้วไม่ป่า น้องอยู่กับปู มาเปลี่ยนกันมา รอบพระธาตุ รอบพระธาตุ ที่หลานอยู่ ปูไหวไป
แม่มาถึงก่อนแล้ว
จุดนี้เป็นจุดบุญ บทที่ดิบนะคะตารางวาละยี่สิบบาทมี เป็นนักเรียน โรงเรียนวัดพระธาตุลำพวน การศึกษาดูแลอยู่นะคะ และวันจัดงาน
เอาแม่ไปดึงสาวซอยเพิ่นแม่
นะคะเป็นวัวเป็นควายซึ่งวัวควายนี้ก็เป็นวัวควายที่
เอาสาวซอยกันสาวซอยกัน
ลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระครูเจ้าวาดนะคะพระครูภาวนาโจติยาภิบาล
เออสาวซอยกัน
บอกแล้วอย่ามาดึงตรงนี้ต้องดึง
ไถ่ชีวิตนะคะ มาให้ทางวัดได้ จัดทำโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือส่วนหนึ่งก็คือนำมามอบให้กับเด็กๆที่บวชเรียนที่โรงเรียนวัดพระธาตุ
มาดึงนี่มาดึงนี่ตูนมาดึงนี่ มาทางนี้
ดึง
ลำพวนนี่เองค่ะ
<laughs> เดี๋ยวอย่าดึงไว้
อย่าดึงไว้มันตกล็อกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าดึงไว้
ทุกท่านนะคะทำบุญไปแล้วก็เออได้ยินทางวัดประกาศแบบนั้นแบบนี้ช่วยประชาสัมพันธ์ต่อ
ว่าทั้งพุ่นตก <laughs> ติดแล้ว
แต่ถ้า ไม่มั่นใจ
เอาถือให้แน่
ข้อมูลนะคะฝากติดตาม
โอ้ยเข้าไปยังไง
ความเคลื่อนไหวกิจกรรมโครงการต่างๆของวัดพระธาตุลำพวน
ตาได้เวลาตา เออ
ผ่านทางเพจที่ชื่อว่า
เออทำเองทำเอง
เนี่ยนี่ดึงดึงนี่นะครับนี่ทางใต้เนี่ย
วัดพระธาตุลำพวนหนึ่งในสี่
ดึงมานี่เออนั่นล่ะ
ข้างล่างอย่างนี้
เออนั่นเห็นบ่น่ะ
บน
เออดึงทางใต้อย่าดึงทางเทิงโอ้ยว้าย โอ้ยตัวสาม สามส่วนแล้ว อ๋อดึงไปพุ่นน่ะ
ถ้ามาถึง
เอาขึ้นไปเออ
เห็น
โอ้หลายคนหลายแห่ง
แบบนี้ อย่างไร
เอาซอยกันสาวซอยกันสาว
ดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อย
เออ
ไปด้านทิศเหนือนะคะก็จะเจอ
ๆดึงค่อยๆอย่าดึงแรง
อ่าดึงเบิ้ง
อุโบสถจตุรมุข
เบิ้งร่องมานำเบิ้งร่องมานำ
ดึงจังหวะดึงมีจังหวะ
ลงเพลิงไหม้เมื่อวัน
อืมเบิ้งร่องมานำ
เมษายนที่ผ่านมา
สาธุ
อืมโอ้มันขึ้นไปแล้วพุ่นน่ะ
สาธุเอาเร็วๆใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฮอดฮอดพุ่นแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงฝั่งฝันแล้ว
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้ว
ดึงไปเลยดึงไปเลยถึงแล้วถึงแล้ว
เอ อ อ่าซอยกันซอยกัน โอ้ เบาๆว่านี่ซึ่งติแกงใส่มุมมันเหลี่ยมนะ เออเอาค่อยๆขึ้นไปโอ้ยเอาขึ้นไปอีกเออขึ้นไปอีก เออ เอาขึ้นไปอีกเออ เอา เอาเอาเลยเออ อ่าสาธุ
สาธุสาธุสา
โอ้ซอยกันหลายแห้งกันผู้เดียวนี่ยากเลยนี่เนาะ
ขึ้นยากซอยกัน
ขึ้นบ่ฮอดฟังฝันละ
ไปไปทาง
อืมไปยัง
ตุนตุนตุน พอลูก ตุนตุนออกมาเดี๋ยวมันจะหนีบมือนี่นะ
ท่านที่มีภาชนะมาจากบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นกระติกไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำนะคะที่
โอ้ยเฮาก็บ่เอาถุงมาให้
น้ำหอมนะคะ ได้น้ำอบน้ำหอมจากทางวัดพระธาตุพังพวนก็ไป
ไปไปตีละครั้งไงมาดู
สามไม้แล้วนะวันนี้
ของไง
ได้เลยนะคะนำไป ฝากคุณที่บ้านฝากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้ ไปเป็นสิริมงคลให้กับบ้านเรือนของท่านนะคะจากวัด
อืม
วัดใหญ่ประจำจังหวัดหนองคายนะคะ
สาธุ
แหล่งท่องเที่ยว
มาพ่อตีมั่งเลย
ของวัดพระธาตุของจังหวัดหนองคายนะคะอีกแห่งหนึ่ง ก็คือวัดพระธาตุพังพวนนี่เองค่ะ
เอาไป ไปไปนั่งเลย